อย่าลืมว่า พาหุงมหากา เป็นบทที่ สมเด็จพระบรมรัตน์วัดปากแก้ว ถวายพระพรชัยมงคลพระนเรศวรไม่เคยแพ้ทัพ บางคนไม่เอาไม่สวด บางคนบางลูกเนี่ยแกเลกระแส มาเข้าวัดอาตมาก็บอกว่า บอกพ่อแม่เขาให้ลูกสวดพุทธคุณธรรมคุณพาหุงมหากา เด็กก็สวดแล้วก็จะต้องจ้างให้สตางค์ ให้สตางค์ มันก็ไม่เอา พอมาสวดนะครับเขาก็สอบได้ที่หนึ่งเลย เนี่ย แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรเคยแพ้ทัพไหม ไม่เคยแพ้ทัพเนี่ยบทเนี่ย บทชัยมงคลคาถา ทำไมชื่อว่าชัยมงคลคาถา หลังจากสมเด็จพระนเรศวรกลับจากกองทัพมาแล้วก็สร้างวัดใหญ่ชัยมงคล
ค่ะ
พาหุงมหากาก็แปลว่า พระพุทธเจ้าพิชิตมาร
ค่ะ
เรียกว่าปานมารอุปชัยผจญมารมาแปดบท
ค่ะ
อยู่ในนั้นเลยไปดูหาดูได้
ค่ะ
ผจญมารพระพุทธเจ้าชนะมารแล้วเรียกว่าพาหุงมหากามหากาแปลอะไรทำดีตอนไหนได้ตอนนั้น จึงเอามานิยมสวดมนต์ด้วยการเจิมป้าย
ค่ะ
แล้วก็เปิดสำนักงานแล้วก็วางเสียเลิก
ค่ะ
หมายความมาเลิกคืออากาศดี
ค่ะ
ยามแปลว่าเวลาว่าง
ค่ะ
สามเครื่องพร้อม
ค่ะ
ที่จะดำเนินงานได้ทันทีรอรีจากประการใดจึงจะเรียกเลิกงามเนี่ยจะเรียกว่ามหากา
ค่ะ
พาหุงบทนี้คือพระพุทธเจ้าเราก่อนจะสำเร็จสัมโพธิญาณพระองค์ผจญมารมาก มารมาผจญกับพระองค์มากมายชาติอธิบายทุกบททุกข้อมันมีแปดข้อแต่จะเสียเวลามากจะไม่สามารถจะจบในที่นี้ได้ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายไปดูเอาในหนังสือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวดมนต์แปล
ค่ะ